เกือบล่มสวัสดีพี่น้อง มาหอดแล้ว ลมพัดบวก จะว่าหมวกเบี้ยวเบิดนะครับ อืมหายตัวมาตรงเทศฮอดอีสานบ่ลงหน่อยแล้วครับ ไป พี่น้อง ไปใส่ลอบนำกันสิมานซ้ำใดครับบาทนี้ก็ได้ ไปไป ติดตามครับฮอดแล้วพี่น้องผม มองใส่ลอบสองง่าข้างกันแท้ครับ เขากับพวกงามไปได้พี่น้องฝนมาหลากหลามาซาครับ มีแต่หญ้าหลายปีนี่สิคือบ่เอามาลุ้นกันใส่ลอบนำกันพี่น้อง ลอบสองงานะครับข้างกันแท้นี่แหละว่างแล้วโหลดครับผม ว่างลงคมลงจักหน่อยมันจมนะครับ เสียงพี่น้องที่ได้ยินนี่คือเสียงแมงไม้เด้อครับยามมื้อแลงเนาะ ลักษณะนี้ครับผม ใส่ไปข้างกันแท่หน้าขันปลามันมามันก็เข้าเองล่ะครับปากข้างครับ มองทอน้ำก็เศร้าไหลแล้ว พอฝนหยุดหลายมือแล้วครับ บ่าวถนอมมาซ่าครับผมอืมส่วงน้ำไม่แห้ง ฝนตกใหม่ๆน้ำกำลังหงใหม่ๆปลาออกจากสางจากสาครับ เอาซอบปากข้างบ่ได้มาท่านใส่บาดนี้เอาจังสี่แหละพี่น้อง น้ำเก่าแต่มือนี่ก็มีฝนลิ้นแหน่อยู่ดอกล่องเบิ้งลุ่นเบิ้งครับคมลงครับให้หอดดินครับ ปลาจังสิบ่มุดนี่คือลักษณะไส้ลอบข้างคันแท้ครับครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนตื่นหุงเศร้าครับ หายามลอบยามไส้เหมือนกันนะอืมไส้ไปเมื่อคืนนี่ครับลอบสองง่ายยายหนอม ไปพยายามลอบแล้วกันพี่น้องเสียมานบ่พอฝนตกก็ได้ละเมื่อคืนนี่ไปตะปาแลนอยู่น้ำไม่ไปตะตื้นน้ำอยู่สิไปทึกทาบ่พี่น้อง พอลมอวยแล้วเด้ เดือนสิบเอ็ดสิออกมาแล้วครับผม เออ มาเบิ่งกันครับผม ยามมื้อเช้าครับปลาข้างนี่ละมันมันขาดนี่ละครับ ขุดดินฝังท่อไหม เป็นจังไดน้อ คิดมีติ่งติ่งอยู่แถวบ้านนี่ ตีไข่แตกบ่ครับ ให้ประเดิมรอบใหม่บ่ เอ้ยบ่มีหยัง รอบเป่า รอบเป่าพี่น้อง หลังนี้บ่ถือ แสดงว่าบ่มีปลาแลนบ่ ฝนตกลาน้ำมาสาอะไรบ่ท่านมีปลาบ่ครับ หลังนี้เป็นจังได คือจังเห็นไผ่อยู่ อ้าว นี่ตัวหนึ่งครับ ตรงตรงเติบง่วงง่างง่วงง่างอยู่นี่โอ้ห้อยต่ำจะว่าเก็ดลอกเบิดพี่น้องห้อยต่ำรอบนะครับ เก็ดลอกเก็ดหลุดเบิด บ่น้อยบ่ใหญ่ครับพอดี คันขั้วน้อยกับแกงพอดีครับอืม ได้แกงอยู่ครับคันขั้วน้อยคนสองคน เออคันปนในอิ่มห่อนหกคนสมัยโบราณ <laughs> นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งเอา ตีนั่นแตกอยู่นี่แหละครับห้อยปลาแล่นปลาคางนี่แหละครับผม ผมนี่ ได้ตัวหนึ่งแต่ละต้นศาสตร์เนาะอันตำเจ้าว่าเก็ดหลอกบดครับผมห้องแน่พุ่น ครับไปเอาออกเสียคูเสียทางไว้บ้านนี่ครับพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิฮู้ว่ารอบสองง่ายเอาออกจังได นะฮะ วิธีเอาออกครับสไตล์ยายหนอมครับ จกลงนี้ครับ ปลดง่าออก นี่ อาจจะ ยากจักน้อยครับบ่คือเปิดดากแต่ว่าอยากได้สองง่าเพราะว่ามันเข้าได้สองทางครับ นี่ครับ ต้องออกง่ายๆครับ รอบสองงา นั่น ใส่ง่าครับ สวมไว้คือเกาง่าครับนี่ พี่น้องเห็นบ่ กอเสเล็กนี่ไว้ครับ ตะขอครับ นี่ครับ แล้วแล้วครับนั่น นี่ ครับ หาใหญ่ใส่ไปเรื่อยๆครับคำมาตามไต่ขั้นแท้ แล้วก็ติใส่ปากข้างน้องปากข้างเป็น คู่เป็นหมองข้อเกี้ยวหมองปลาบืนปลาแลนก็ได้ครับผม แต่ว่าตัวนี้มันง่ายอย่างหนึ่งครับตั้งข้างกันแท้ก็ได้เพราะว่า นี่น้อมเห็ดเป็นเหลี่ยมไว้นะครับ คันรอบกลมมันสิตั้งบ่ตรงเนาะปลากระสิรอดเข้าคางได้ครับ นี่ จะจับให้เบิ้งพี่น้องตัวใหญ่เติบ พูดนะครับ ห้อยเข้าบืนจะว่าเก็ดหลุดเบิดครับ เสือกในหล่อนมันไหมครับเสือกคมครับผมพี่น้องเบิ้งเด้อ พูดนะ เดี๋ยวไปเสียว่าตัวกันอีกครับ เสือกในหล่อนมันบาดมันคมครับ เก็ดหลุดข้างๆครับ เอา พอดีแกงแสบอยู่ดอกตัวนี้น้อยบ่น้อยบ่ใหญ่พอดีครับ เนี่ยปลาหน้าเฮ้าครับผม เดี๋ยวจะล่นกันดีครับ เอาหมูแรงอีกสักก้อนจักมือหนึ่ง อ่า ว่าเฮ็ดมาแล้วมันสิได้ใส่ได้สู้มือบ่ครับเอาสักสองสามเถียวสักก้อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ใส่กระแป้งไว้ สองง่า ที่ใส่ขางข้างหน้าก็ได้ครับใส่ขางสาก็ได้พี่น้อง เพราะว่ามันได้เปรียบมันมีสองง่าสองทางครับผม นี่นะข้างสิง่ายๆแล้วครับผม อ่า สำเนียงมามันก็เข้าแล้วเอา ว่างพิษทางตัวนี้พี่น้องขออภัย นี่ ง่ายๆครับ ที่คมๆจังหน่อยครับผม คมให้มันจมดินครับ บอกขักก็เอาดินว่างจังหน่อยก็ได้ครับ ถ้าลังเถื่อปลาตัวใดเขาสลาดเขาสิเต้นขามเขาสิบืนขาม อืมตัวส่วนหมางก็บอกปลานั่นดอกว่า กันหัวดีปันเขาคือสิบ่เขารอบ เขาคือสิหนี ง่ายๆจังสี่ครับผม ปลาสิเขาสาก็ได้ครับปลาออกจากสาก็ได้นะครับมันง่ายครับผมรอบสองง่า
ครับ ยามมื้อเช้าครับกับทงหน้าบ้านเฮา เขาก็บ่ปานใด ฝนมาหลากหลาปีนี้ก็ได้นะครับ กับเพราะใดเนี่ยคิดว่าหันสิบ่ทอปีที่แล้วดอกครับ บรรยากาศยามเช้าครับ พาพี่น้องมายามรอบสองง่า พญาหนอม ใส่ไว้บอกว่าน ครับเป็นได มื้อนี้ บ่ค่อยได้อยู่ครับผม เออ คู่สาคู่สางกับหกหก พี่น้องเอ้ย มันสิได้บ่ล่ะหรือสิงูสิเข้า อือ ว่ามันสิแม่นอยู่บ่พี่น้อง หัวหลอกบ่ล่ะห้อยตำ คูรูอยู่เนี่ย ตายละติ คืออยู่คืออยู่พี่น้อง หัวหลอนบ่ละเราก็ได้เอาเพราะมันตายละติ ยังอยู่ยังอยู่ ไงก็หมู่บ้านอยู่ครับมือนี่พี่น้อง เอา มือนี่สิได้แกงหมอใหญ่ก็หมู่บ้านอยู่ดอกครับ ตรงกลัวอยู่ครับ ไปเอาไปเทศเสกุบาทครับพี่น้องเฮา นี่แหละสายใหญ่นี่แหละครับเพิ่งขุดได้สองปีครับพี่น้อง ดินคู่สาบ่ได้บำรุงปานใดครับกกไม้กับบ่งามครับปลูกไว้กับพ่อได้ อ้อยเนาะแอะแงะคืออยู่ดอก ยังค่อยว่ากันไหมเนาะ ทั้งผีกับบ่งามครับขี้ไล่ เพราะว่า ฝนเขาก็มา พอท่านได้พอเดือนคักซ้ำมั้งครับสามสี่สัปดาห์สามสัปดาห์กว่านี่ล่ะ อ่า มองนี่ก็ได้ นี่ก็มอง มุมเบาปุ๋ย กินเขาไต่ห่มมองให้เราห่มกระเดานี่แหละครับ มองให้อยู่ให้กินเราก็ได้ เบาปุ๋ยอยู่พัก มาปลดง่ากันครับผม เอาลงมา ว้ายคู่ลู่อยู่ นี่เติบอยู่หรอครับ ที่จับปลาผู้เฒ่าว่าจับค่อยๆมันจังบ่ดิ้นนะสันเอาลองจับค่อยๆบังเออแม่นอีหลีจับแห้งมันดิ้น นี่ครับ เสือกบาด เจ็ดรุดบ่ล่ะครับ หัวกะหล่อน เจ็ดขอดบ่ล่ะครับ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ ครับ เสาร์นี้ก็เสาร์ที่สามครับ แดดใสแอมแซมนี่ขนาดนี้เอานี่คือลักษณะในย้อนแสงครับ ถ่ายให้เบิ่งตะเว้นกำลังขึ้นซื่อๆดอกถ่ายสูงบ่ได้ครับผมมันแสบตา อ่า นี่ ใส่ถิ่มข้างไปปากสาคือเก่าหั่นล่ะครับ รอบก็ได้ มื้อนี้เกิดอิหยังขึ้นสิมีแนวเขาบ่ น้ำก็ลดลงจักหน่อยแล้วสงสัยสิบ่มาแล้วล่ะพายุก็ได้แดดแอมแซมแล้วครับ อืม จะมีอะไรสิ หลุดน้ำกันพี่น้อง มีน่าถือบ่ ไม่ใช่หรอหัวเขาเป็นแดนยุ่นนะ ตีแถลงคุบเขียดจะหน้าหัวเลิกตีหรือกบ <laughs> ครับเอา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  อันไหนเนาะมาตัวใหญ่แถวบ้านไล่อำอายอยู่นะเอาโทษโทษเลยครับมือเคลื่อนน้ำมือหนึ่งจับหลอบมือหนึ่งก็เคลื่อนน้ำ ปาด กบจะได้มาตัวใหญ่แต่พี่น้องพูดนะ เอาต้องปลดง่ายก็สิพอจับออกได้อยู่ตีเฮ็ดจังไดกบมันจับง่ายกว่าปลาครับเอา ตัวกันตัวนี้พุ่นพุ่น ก็เต้นเก่งแท้ครับ มาทางพี่ครับได้แล้ว สิออกได้บ่ ออกมาลูกมา ถ้าก็จกแงบตัวนี้ <coughs> กบเก่า ไปลูกไปไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เด้อ เมาดอกไปแล้วพูดพูดพี่น้องพูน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  ลงทอลงหนองไปแล้ว
ครับพี่น้องผม มือหนึ่งก็เป็นมือหนึ่งครับที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับฝนตกและแดดออกครับ ตกมาเบิดมือเบิดเว้นคือกันครับผมว่าพายุเข้าว่าสั่นอืม บัดที่นี่ก็ ย่ามค่ำๆครับ แดดลมลมตบลมวีวี ครับอากาศที่เย็นๆนิดๆนะครับคือจังหัวลมสีอวย แต่ว่าพายุก็ยังมากัน เต็มที่อยู่พี่น้องนะครับ มาดีย่ำปลายปีอีกแล้วนี่ก็ได้เดือนสิบเอ็ดออกใหม่มาแล้วเนาะ ก็มา เบิ่งกันแล้วครับ เขาหน้ากับบ่งามปานใดครับหญ้าหลาย บาดที่นี่ก็คือ สิมาใส่ลอบคือเก่าครับลอบสองงานยายน้อมนี่แหละครับผม ข้างแรกก็ได้ตัวหนึ่งข้างสาก็ได้ตัวหนึ่งครับอืม ล่องข้างงานหน้าเบิ่งครับมือนี่ลมวีวีครับเอา ล่องอีกจักรอบเบิ่งก่อนก่อนสิอวยกับกทม มันสิมานบ่ครับพี่น้อง ข้างกระแทกมุมนี่แหละครับ ครับดึงหญ้าโปกข้างโปกปากจังน้อยครับผม นะ เฮ็ดตำหนิไว้เฮ็ด มองแพทย์มองแอลไว้ <coughs> บ่ให้มันมาข้างครับ ให้มันเข้าปาก ปกปกปากไปจังน้อย ปกปกข้างปากบนปกปกปากครับ นี่นะครับ ปกปกข้างปากไปจังน้อยครับหญ้า เพื่อว่าปลาสี บ่เว้นบ่หลบนะครับไฟบังคับ มองได้หกไปยากก็สิไปมองโล่งๆแป้นๆครับผม ให้มันเข้าทางครับ เพราะมันเข้าทางไผได้เข้าทางรอบ โอเคครับมื้อนี้ยังติดตามเบิ่งครับสิมันส่ำใดครับ
ข้างนี้ครับมือนี่เศร้านี่เป็นจังไดน้อครับอืม เอา เอาหญ้าออกครับหญ้าปก อืม ใส่ละได้ตัวหนึ่งครับ ปลาดุก ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ พอได้ป่นหั่นละ <laughs> เกือบมันตีไข่บ่แตกครับเอา จังซี่ล่ะครับ ปีนี้ฝนฟ้ามาหลาครับ เออก็เลยปูปลาบ่หลาย ใหญ่บ่ทันครับ เอาละซ้ำนี่ก็ได้พอได้แก้ขัดครับผม ครับพี่น้องครับ มานอนหน้าหาใส่ลอบครับยายหนอมอ่าปีนี้ฟ้าฝนบ่ค่อยดีปานใดครับมาดียามลา จนเขาบ่มีแล้วฟ้าฝนก็จังมานะครับทั้งพี่ละทั้ง บ้านหนองน้อยอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม บัดนี้คลิปนี้ครับ ยายหนอมก็จะเอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนอำลาพาจากพี่น้องกันไป เออขอให้พี่น้องแฟนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับโชคดีมีความสุขครับในช่วงเทศกาลออกพรรษาเออการงานการเงินเจริญทุกเรื่องอยู่ดีมีแห้งทุกท่านครับบ่เก็บบ่ไข่มีเงินใส่เป็นลาภอันประเสริฐเด้อจากกันไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ นั่นก็คือคอกงัวบ่าวปุ้ยจู้ผักครับ อันนี้คือ บ่าวปุ้ยครับบ่ปลูกเขาครับปลูกปอเทืองไว้ครับสไตล์บ่าวปุ้ยครับไว้ถ้าถ่ายคลิป <laughs> สิปอเพื่องเล่นเป็นหยายยังพี่น้อง เออมีวิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันครับผมอืมนี่ มันปอเทืองเราบอ หรือมันปอแนวไหนมันแรงโดนหลายเราก็เลยปล่อยให้ปอเทืองขึ้นครับ อันนี้ปอเทืองบ่ได้ปลูกเองครับ ปอเทืองธรรมชาติ สไตล์บ่าวปุ้ยจูผักอืมพี่น้องเบิ่งเอากันแล้วกัน อัน เลี้ยวไปคู่มุมหนึ่งคือต้นมะม่วงกะล่อนครับย่ามสุกหอมหวานร่อนกรอบแต่บ่ค่อยมีราคาครับมะม่วงมวนเบา นะครับ แล้วก็คอกงัวเพิ่น เบาปุ๋ยครับผม น้องทรายเนาะยับมานี่มันของเบาหนอมของพ่อใหญ่หนอม นะครับมาเฮ็ดเถียงหน้าหน่อยหังก็แล้วครับก่อนสิอวยกับกทม พร้อมกับอืม เอ่อโตโยต้า <laughs> รถคูชีพบ่ทันมีเงินซื้อไม่นำพี่น้องดอกครับผมยันพรบ่ไหว นี่ก็โฮมให้ครับ หมองรถไทยคลิปประจำมาละเบ้าปุยจูพักนะครับอันนี้คือเถียงหน้าหน่อยพ่อใหญ่หนอมครับมาเพิ่มเติมครับเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดห้องนอน ครับมานอนหลีอยู่หน้ายันเจ้าหนี้มาท่วงสัตว์ดอกว่า <laughs> เอาเล็กๆน้อยๆครับเก็บให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม